วิธีการเก็บเลเวลของตัวละครและขุนพลเก็บยังไงบ้างจาก หนึ่ง ถึงเลเวล หกสิบ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม TSX by Astronize และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีในการเก็บเลเวลนะครับ ซึ่งในการเก็บเลเวลในช่วงเลเวลหนึ่งถึงสามสิบเนี่ยให้เพื่อนๆเดิน quest หลักทำแต่ quest หลักหรือ quest guide ก็พอ หลักๆเขาจะให้เราไปมาระหว่าง สอง เมือง ก็จะเป็นเมือง หนึ่ง กับเมือง สอง หลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับ อี พี เรียกได้ว่าหนึ่ง quest ต่อหนึ่งเลเวลกันเลยทีเดียว แต่ช่วง quest เลเวลยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีสอง quest ได้รับหนึ่งเลเวลแต่บาง quest ก็จะทำง่ายหน่อย quest พวกนี้เขาก็จะให้เราไปตี monster ตามเมืองเพื่อหาของอยู่แล้วนะครับเราสามารถปล่อยตีได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราว่าเราจะได้ของเร็วหรือช้าขนาดไหนนะครับยิ่งเราได้ของเร็วเราก็จะผ่าน quest ได้ง่าย อาจจะใช้เวลาประมาณพักหนึ่งในกรณีที่เราไม่อยากทำ quest นะครับเรายังสามารถไปฝึกฝน bot ตามพื้นที่ต่างๆ ได้ เขาก็จะมีให้เรา bot ในเขตเมืองอยู่ และก็จะมีช่วงเลเวลของ monster ที่แนะนำนะครับว่าเราจะเจอ monster เป็นธาตุอะไรบ้าง อยู่เลเวลประมาณไหน เราก็ไปตีในช่วงนั้น แต่นั้นเราอาจจะต้องทำ combo ของตัวละคร เพราะเราถึงจะได้ อี พี ทั้งตัวละครหลักและตัวละครรอง แต่ถ้าเราอยากจะเลเวลง่ายกว่านั้นนะครับแน่นอนให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่จำกัดเวลาเขตฝึกฝน ตรงนี้ก็จะเป็นโลกต่างมิติ ซึ่งเขาจะจำกัดระดับอยู่ที่เลเวลสามสิบ เมื่อเราเข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เขาก็จะพาหน้าเมนูนี้เลย เมื่อเรา on เวลาถึงเราก็จะสามารถได้รับ อี พี ได้นะครับ ซึ่ง อี พี เนี่ยจะได้เยอะมากๆ และเรายังสามารถเลือกระดับ monster level ที่เราจะสามารถสู้ได้อีกด้วยนะครับ คือตัวละครเนี่ยเราจะลงได้แล้วนะครับหนึ่งตัวละคร แต่พวกขุนพลเนี่ยเราจะลงได้เพิ่มเติม ปกติเราจะลงได้หนึ่งใช่ไหมครับก็จะเป็น สี่ แบบนี้นะครับ ก็คือจะออกมาทั้งตี้เราก็มา bot ตรงนี้ทิ้งไว้นะครับพอเมื่อเรา bot ทิ้งไว้เราก็จะได้รับ อี พี ที่จำนวนมหาศาลในระดับหนึ่งจะรอเด้ง คือนอกจาก อี พี ที่เราจะฆ่ามอนเสร็จแล้ว ยังมี อี พี เมื่อ on เวลาถึงด้วยนี่ครับเห็นไหมตัวหลักจะได้ หกพัน นะครับ พวกเหล่าขุนพลเนี่ยจะได้ตัวละ สองพัน เราก็ on ทิ้งไว้แบบนี้นะครับจนถึงเลเวลหกสิบ ได้เลย หรือจะ on ทิ้งไว้นะครับมากกว่านั้นก็ได้ คือเขาสามารถเก็บเลเวลตรงนี้ได้เป็นร้อยกว่า โดยที่เราไม่ต้องไปหา monster ในเขตเมืองด้านนอก เพราะเราสามารถเลือกได้จน monster เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบ และเรายังได้รับ อี พี เสริมอีกต่างหาก คือการเล่น TS เวอร์ชันนี้นะครับก็จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยอาศัยหลักๆเลยก็คือ เราต้องปล่อย bot แบบนี้นั่นเองนะครับ ปล่อย bot เก็บเลเวลแป๊บเดียวก็เลเวลขึ้นแล้ว จะเอาเกินเลเวลหกสิบ ก็ได้นะเนี่ยฮะเห็นไหม อี พี เด้งมาเด้งมาเด้งมา ก็ในส่วนนี้นะครับถ้าเราเรียง speed มาเรียบร้อยแล้ว เราเราสามารถจบศัตรูได้แบบง่ายๆ โดยใช้การโจมตีผสาน เพื่อนๆก็สามารถใช้พวกอันนี้ได้ด้วยนะครับ ตาโชคลาภเราจะได้ อี พี จำนวนที่มากขึ้น เขามีหลายระดับมากเลยนะเนี่ยเราก็มาใส่เอา ถ้าอยากเลเวลไวอ่ะก็ไปเลือกพวกตาโชคลาภสองก็ได้นะครับ จะได้ อี พี สอง เท่า ส่วนแน่นอนนะครับด้วยความที่ว่าเป็นโลกต่างมิติเขามีเวลาจำกัดให้วันหนึ่งนะครับอยู่ที่ สอง ชั่วโมง จะ refresh ทุกๆเที่ยงคืน เราสามารถเพิ่มจำนวนเวลาได้นะครับ โดยใช้ยันโลกต่างมิติก็จะเพิ่มเวลา หกสิบ นาที แต่จะกดได้ก็ต่อเมื่อเวลาเหลือต่ำกว่า หกสิบ นาทีนะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถกดเกินได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนั่นเอง เหมือนเขาจะให้เราเข้าเกมบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของยันต่างโลกเนี่ยเพื่อมาฝึกฝนเราก็จะสามารถหาได้จากตรงนี้เลยครับ ฝึกวิชาแล้วก็ยันต่างมิติ มีโอกาสที่เราจะได้รับนะ จากตรงนี้ ถ้าดวงดีหน่อยก็อาจจะได้ ห้า ยัน แต่เราสามารถซื้อได้ต่อวันนะครับอยู่ที่ สามสิบ กล่อง อืมเราก็มาซื้อนะครับ วันหนึ่งเราก็จะเสียประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ อยากเลเวลไวก็มายัดตรงนี้นะครับเพิ่มเติม ส่วนยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะเก็บเลเวลของขุนพลเนี่ย โดยที่เราก็ไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้นะฮะ ยา อี พี ขุนพลเขาก็จะมีตั้งแต่สีขาวนะครับ แล้วก็สีเขียว สีเขียวก็จะให้ค่าประสบการณ์ที่สูงมากยิ่งขึ้น อี พี ขุนพลนี้นะครับ เราก็จะได้รับจากถุงเหมือนกันนะ ก็จะอยู่ในร้านค้าเลยนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ขี้เกียจฟาร์มนะครับ มีตั้งแต่ถุงนำโชค เครื่องปาโตเยานะครับ นี่เลย มีโอกาสที่เราจะได้รับ หรือเป็นในส่วนของจะเป็นนี่เลยครับ อัปเกรดเขาก็จะมีได้รับเหมือนกัน โอกาสจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ พวกถุงพวกนี้มีอยู่นะครับ เหมือนเป็นของแถมอยู่แล้ว ถ้าถามว่า อี พี สองร้อย มันเยอะไหม มันก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าใครมีงบอัดสักหลายแสนเพชรหน่อยก็อาจจะซื้อมา แล้วมันก็จะเหลือค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราจะเก็บเลเวลสองร้อยเนี่ยได้ไม่ยาก โดยใช้ อี พี จากตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็กดไปทั้งหมดได้เลยนะ นี่เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับเลเวลเด้ง การเก็บเลเวลของเวอร์ชันนี้จะค่อนข้างง่าย แต่จะยากเลยก็คือในช่วงก่อนที่เราจะมาถึงเลเวลสามสิบ เพื่อมาสู่โลกต่างมิตินะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการปรับ speed ของเราแล้วล่ะ ว่าเราจะปรับ speed เรียง skill ของขุนพลแบบไหน เพื่อให้มา auto แล้วก็ลง skill เราจะได้ อี พี แบบนอกเหนือนะครับ เวลาเราไปสู้ monster ที่มีเลเวลสูงมากขึ้น และถ้าเราตีพร้อมกันประสานทุกตัวนะครับ ก็จะได้รับ อี พี แต่การตี monster ที่มีเลเวลสูงมากเกินไปกว่าเรามาก เราจะไม่ได้ อี พี นะครับ เราจะได้รับ อี พี แบบน้อยมากๆ ดังนั้นต้องตีแบบใกล้เคียงกับเลเวลของตัวละคร แต่ต้องตี combo นะ อันนี้เลเวล <laughs> เลเวลน้อยแต่ speed แต่ตัวละครเนี่ยต้องมาเซตกัน ต้องห่างกันไม่เกิน สิบห้า มั้ง อืม อยู่ระหว่างห่างกันไม่เกิน สิบห้า กำลังดี ฉะนั้นนี่ก็จะเป็นวิธีการเก็บเลเวลนะครับ หนึ่งถึงหกสิบ จริงๆ สามารถเก็บได้ยัน สองร้อย เลยแหละ หลักๆเลยก็คือมุ่งตรงไปที่ตรงนี้ หรือว่าเราจะไปเก็บ map นอกก็ได้ ในกรณีที่เราไม่มีระยะเวลาของต่างมิตินะครับ ด้วยระบบวาร์ปเขาก็จะมีให้เราเลือกอยู่ว่าเขตฝึกฝนตรงไหน เมืองไหนที่เหมาะกับช่วงระดับเลเวลของเรา เราก็ไปปล่อย bot แต่เราต้องทำ combo ของตัวละครเนี่ยให้ใกล้เคียงกันเข้าไว้นะครับ เพื่อโจมตีประสาน ยิ่ง combo คู่กันดีเท่าไหร่ อี พี ก็จะไปค่อนข้างไว ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม